Chill life ชิลฝัน ชีวิตแต่ละวันที่ไม่ธรรมดา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Chill Life ชิลล์ฝัน และวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นก็คือ คุณเปอร์เซ็นต์นั่นเอง นี่ อยากรู้ไหมคะว่าคุณเปอร์เซ็นต์จะมาในรูปแบบไหน มันต้องเสกเอาค่ะทุกคน
เฮ้ย
ประหลาดใจกันไหมคะทุกคน มาเรากลับมาเรื่องของเราดีกว่าอ่ะ
ผมนายกมลทัศน์จิตชัยนะครับชื่อเล่นชื่อเปอร์เซ็นต์เรียนอยู่คณะบัญชีและการจัดการสาขาการตลาดครับ อยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ การเล่นแบดก็คือผมเกิดด้วยอุบัติเหตุครับ ก็คือ อุบัติเหตุรอบนั้น ซ้ำกัน3รอบเลย เพราะว่าผมแขนหักครับ แขนหักแต่มาเล่นแบด
แค่หากจะเล่นแบบ
ครับ
อาจจะมีอะไรบางอย่าง
คือตอนนั้นผมจะเล่าเหตุการณ์คือพ่อผมอะขายของอยู่ตลาดครับแล้วตลาดเนี่ยมีสวนสาธารณะอยู่ข้างๆครับแล้วก็มีโรงยิมแบดซึ่งสวนสาธารณะทุกเย็นที่ผมเลิกเรียนเนี่ยผมก็จะไปขายของกับพ่อครับแล้วก็จะไปเล่น
อืม
อยู่สวนสาธารณะครับก็จะเป็นรองเท้าล้อสมัยก่อนนะครับรองเท้าล้อโรลเลอร์เบลดอะครับคือรู้จักไหม
อ๋อ
ฮิตมากสมัยก่อนแล้วคราวนี้ผมเล่นใช่ไหมครับผมเกิดอุบัติเหตุตอนป .5 แขนหักตรงข้อมือทางซ้ายครับ1รอบ แล้วผมก็ไม่เข็ด ก็เลยมาเล่นอีกรอบ
อืม
ตอนป .6 แขนหักอีกรอบ ครับแล้วก็ไปตกกำแพงอีก1รอบ แล้วค่อยขึ้นม.1 พ่อก็เลยบอกว่า เลิกเล่นเถอะครับเพราะว่ามัน เสียสุขภาพแล้วคราวนี้ก็อุบัติเหตุบ่อยด้วยซ้ำเลย
อืม
ก็เลยแล้วคราวนี้ผมด้วยความที่ผมไปตลาดทุกเย็นเลยแบบไปขายของกับพ่อเนาะแล้วคราวนี้ผมก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะไปเล่นอะไร ก็เลยเห็นโรงยิมแบดอยู่ข้างๆสวนสาธารณะ งั้นก็อยู่ข้างๆกันก็เล่นแบดดีกว่าก็เลยเปลี่ยนมาเล่นแบดตอนนั้นก็เริ่มเล่นแบด ด้วย งบน้อยๆเล่นแบดตอนป .6 ครับตอนนั้นเริ่ม
อืม
คือถ้ารายการที่ใหญ่ๆเลยนะครับก็คือตอนประมาณ ช่วงม .4 ครับม .4 ไปม .5 อย่างเงี้ยคือผมไปแข่งอยู่โคราชแล้วคราวนี้มันเป็นรายการโอเพ่นเนาะมันไม่ใช่ตัวแทนมันไม่ใช่รายการที่แบบรัฐบาลสนับสนุนเป็นรายการที่เราต้องสมัครเงินไปเองแล้วก็ได้เงินรางวัล ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มี นักแบดทั่วประเทศเลยเขามาแข่งอยู่โคราชเก่งๆเลยก็มีอดีตทีมชาติด้วย อย่างเงี้ยครับแล้วเขาก็จับคู่มามันสามารถเลือกได้หมดเลยครับจะเป็นชายคู่หญิงคู่หรือว่าจะผสมกันก็ได้ผมอะเลือกเป็น คู่ผสมก็คือผมกับเพื่อนครับแล้วคราวนั้นก็เลยแล้วผมเจอเป็นผู้ชายคู่กันหมดเลย แต่ว่าผมได้ที่2ครับแล้วก็ได้เงินมา 8,000 บาทซึ่งถึงจะไม่ได้แชมป์แต่ว่ามันภูมิใจเพราะว่าคือมันมีแต่คนเก่งๆแล้ว
อืม
คือเราเหนื่อยกันมากตอนนั้นก็คือภูมิใจมากๆครับก็เลยเป็น รายการใหญ่ๆที่ผมภูมิใจมาก รางวัลครั้งแรกผมรู้สึก อธิบายไม่ถูกนะครับเพราะว่าเหมือนตอนนั้นผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยด้วยซ้ำ เพราะว่า อ่ะ เราเข้ามัธยมแล้วคราวนี้เราก็ไปแข่งเลย ไปแข่งแบบเป็นตัวแทนเลยแล้วก็ไปแข่งแล้วก็แบบ ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่ามันเป็นปีแรกแล้วเป็นครั้งแรกของการแข่งด้วยแต่ว่า เหมือนว่าผมรอบนั้นอ่ะผมเกินคาดมากๆเพราะว่าผมได้เหรียญเงินมาทั้ง2เหรียญ2ประเภทก็คือประเภทชายเดี่ยวกับประเภทคู่ผสมผมตอนนั้นผมเกินความคาดหมายนะแล้วพ่อ ก็เลยให้ตังค์ด้วยให้อัดฉีดด้วย ผมก็เลยตอนนั้นก็เลยแบบ เริ่มแบบอยากแข่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันได้เงินครับแล้วก็ภูมิใจด้วยครับตอนนั้น ก็คือผมอ่ะเคยเจอทีมชาติด้วย หลายรายการเลยแต่ว่าถ้ารายการหลักๆอ่ะคือผมอ่ะเป็นตัวแทนของชัยภูมิ
อืม
ครับจังหวัดชัยภูมิไปแข่งในระดับภาคแล้วคราวนี้ในระดับภาคอ่ะ มันก็มีหลายๆภาคเนาะตอนนั้นผมจากรอบ32ทีมผมก็เข้าไปรอบ8ทีม ก็คือเข้าลึกมากๆตอนนั้นก็คือ ทุกประเภทคนอื่นตกรอบมาแล้วก็เหลือแต่ผมที่ยังรอดเข้าไปในรอบ8ทีมแล้วผมก็ไปเจอทีมชาติครับซึ่งเขาอยู่อันดับที่72มั้งครับตอนนั้นเขาติดทีมชาติแล้วแล้วคราวนี้โอ้มันตื่นเต้นมากผมได้เจอทีมชาติผมก็เลยว่านี่แหละเป็นรายการที่น่าจดจำครับเพราะว่าไม่ใช่ใครนะครับที่จะได้ไปเจอทีมชาติเนาะถูกไหมครับ
อืม ถูก
เจอยากมากๆ ก็ผมเนี่ย ก็มีบ้างครับเวลาท้อก็ เวลาแบบมันเหนื่อยเนาะเวลาซ้อมเยอะๆเนี่ยมันเหนื่อยมากๆเลยด้วยความที่เราเริ่มเล่นแบบสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องซ้อมหนักขึ้นเรื่อยๆครับมันก็มีท้อบ้างแต่ว่า ถ้าสิ่งที่ทำให้ผมหายท้อได้นะก็คือ การที่ ผมนอนครับผมนอนเลยแล้วก็ คิดถึงพ่อกับแม่เพราะว่าเวลาผมไปซ้อมแบดอย่างเงี้ยมันเสียตังค์ซ้อมนั่นแหละครับก็เลยท้อไม่ได้ครับ ตอนนั้น
อ่ะเราก็ย้อนกลับไปในเรื่องหนึ่งที่เราเคยเล่าไปแล้วก็คือ ช่วยเล่าประสบการณ์หรือว่าเทคนิคของการไปเป็นนักกีฬา ของระดับจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับตอนนั้นเนี่ยผมอยู่ประมาณม.2 ครับแล้วก็ ผมเนี่ย แข่งอยู่ในระดับโรงเรียนระดับจังหวัดเนาะแล้วตอนนั้นมันเป็นรายการที่คัดไป เป็นตัวแทนจังหวัดไประดับภาคแล้วคราวนี้ตอนนั้นผมได้ที่หนึ่งนะครับตอนนั้นเหรียญทองแล้วก็ไปเป็นตัวแทนของชัยภูมิซึ่งก็มีแมวมองจากจังหวัดอื่นมาดูแข่งด้วย
อืม
ครับ
อ๋อ
แล้วเวลาเราจะก้าวข้าม เวลาเราจะก้าวข้ามขึ้นไปในระดับที่สูงขึ้นเนี่ยเราก็ต้องซ้อมเพิ่มขึ้นอีกเราก็ต้องมีเทคนิคในการซ้อมเพิ่มขึ้นอีกเขาก็เลยมาทาบทามว่า ไปเล่นจะให้สโมสรไหม ครับอยู่โคราชเป็นสโมสรใหญ่ๆเลยครับผมก็ตอนนั้นผมดีใจมากเพราะว่า
อ๋อ
ไม่ใช่ใครก็ได้นะครับที่จะ อยู่ๆก็มีคนเดินชวนไปสโมสร
อ่า
ครับตอนนั้นผมก็ได้ไปซ้อม2 ปีครับแล้วผม คือเขาซ้อมหนักมากๆเขาซ้อมเป็นมืออาชีพมากๆเลยครับก็ทำให้ผมเนี่ย พอขึ้นในระดับจังหวัดแล้วเนี่ยพอไปซ้อมเนี่ยพอไปแข่งต่อเนี่ยผมรู้สึกว่า ฝีมือผมก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าจังหวัดอื่นครับเพราะตอนแรกก็แบบประมาทตัวเองแต่ว่าพอได้ไปซ้อมจริงๆแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันให้ประสบการณ์ผมแล้วก็ให้ฝีมือผมแบบเพิ่มขึ้นมากต่างจากที่ซ้อมในจังหวัดเพราะว่าด้วยความที่โคราชเป็นจังหวัดใหญ่เนาะเขาก็มีที่ซ้อมที่อะไรครับก็เลย นั่นแหละครับเป็น ทำให้ผมขึ้นเป็นตัวแทนจังหวัดแล้วไม่ค่อยประมาทเท่าไหร่เพราะว่าได้ไปซ้อมในจังหวัดใหญ่ๆครับ ผมเนี่ยไปซ้อมหนักๆใช่ไหมอยู่โคราชเนี่ยระหว่าง2 ปีเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แข่งเลยนะครับก็กลับมาแข่งชัยภูมิครับก็
อืม
ผมเนี่ย แข่งชัยภูมิเนี่ยได้เหรียญทอง5รายการติดเลย เหมือนเรื่องนี้ผมปรึกษากับพ่อกับแม่อยู่แล้วว่า พอขึ้นมหาลัยแล้วอ่ะ จะเล่นต่อดีไหมหรือว่าจะหยุดไปแล้วก็
อืม
ไม่ต้องแข่งอีก ผม แล้วด้วยความที่ปีหนึ่งเนี่ย มันเรียนน้อยเนาะเหมือนผมด้วยความคณะผมเนี่ยเรียนแค่ 2ตัวปีหนึ่ง
อ่า อ่า
ผมก็เลย ก็เลยขอพ่อว่าเดี๋ยวปีนี้ไปเป็นตัวแทนมหาลัยเพราะว่ามันเรียนไม่หนัก ครับมีแต่
อ่า
GE ตอนปีหนึ่งก็เลยไปเป็นตัวแทนมหาลัย ตอนปีหนึ่งก็ พอขึ้นปีสองมาก็เลย ขอออกดีกว่าเพราะว่ามันเรียน6ตัวเนาะเรียนคำนวณเรียนอะไรเพิ่มขึ้นมา มันต้อง balance เวลาดีๆผมก็เลยไปเน้นกับการเรียนแล้วถ้าอยากเล่นแบดก็ค่อยไปเล่นแบบหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วครับ เสียดายอยู่ครับแต่ก็เราก็ต้องเรียนไว้ก่อนครับ
อืม
ก็ มันเสียดายไหมถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายครับเพราะว่าผมเนี่ย ด้วยความที่ผมอ่ะเป็นตัวแทนของโรงเรียนเป็นตัวแทนของจังหวัดมาตลอดเป็นตัวแทนนู่นตัวแทนนี่มาตลอดแล้วพอเราขึ้นมหาลัย เราก็อยากเป็นตัวแทนของมหาลัยแล้วพอเราได้ออกมาจากจุดๆเนี้ยแบบเราไม่ได้เป็นตัวแทนอะไรเลยอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าแอบใจหายอยู่แต่ว่าเราก็ต้องเลือกสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราชอบไว้แล้วก็เราต้อง balance กันดีๆนะครับ ถ้าน้องๆนะครับที่กำลังจะท้อเนี่ย ให้ นึกถึงตัวเองในอนาคตไว้เพราะว่าการ balance เวลาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากเนาะเราต้องเรียนไปด้วยเราต้องเล่นกีฬาไปด้วยไม่ว่าจะกีฬาไหนก็ตามคือบางครั้งอ่ะมันก็เหนื่อยเนาะเวลาสมมติเราท้ออย่างเงี้ยเราก็บอกว่า ทำไมเพื่อนคนอื่นเนี่ยเขาเรียนอย่างเดียวเลยแล้วเขาไม่มาเหนื่อยแบบเรากีฬาเหมือนเราอันนี้เราเลิกเรียนแล้วก็มาซ้อมเลิกเรียนแล้วก็มาซ้อมเนี่ยอย่างเงี้ย ซึ่งอยากให้น้องๆคิดว่า ถ้าเราชอบเราก็ทำมันไปเถอะ เดี๋ยวผลลัพธ์มันก็ออกมาดีเองครับแต่ในท้ายก็ไม่อยากให้น้องๆยอมแพ้ครับสู้ต่อไปครับ
อืมเป็นการจบที่สวยมากเลยค่ะคุณเปอร์เซ็นต์
ให้เลย
อ่ะเสียดายเราหมดเวลากันแล้ว
โอ้โห
มันต้องบอกลากันแล้วค่ะอ่ะฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะ
ได้ครับช่องทางการติดตามของผมนะครับก็คือมี IG นะครับ zx_sitchai ครับ
อย่าลืมไปกดติดตามนะคะทุกคน แล้วก็ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเปอร์เซ็นต์มากๆเลยนะคะที่สละเวลามาคุยกับพวกเรา
โอเค ครับไม่เป็นไรครับ
แล้วพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ